จากสถานการณ์ภัยแล้งหรือฝนทิ้งช่วงทำให้เกษตรกรจำนวนมากประสบความเดือดร้อน จากการขาดแคลนน้ำเช่นเดียวกับสมาชิกของสหกรณ์กองทุนสวนยางแปรรูปยางพาราป่าเปลือยจำกัด จังหวัดหนองคาย ที่ประสบปัญหาไม่สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง และขาดระบบน้ำรองรับในพื้นที่การเกษตรเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ จึงได้เข้ามามีบทบาทในการจัดสรรเงินกู้ยืมดอกเบี้ยต่ำในโครงการจัดหาแหล่งน้ำให้สมาชิกสหกรณ์
สำหรับโครงการหนึ่งของสหกรณ์จังหวัดหนองคายที่ได้ให้การสนับสนุน สหกรณ์และก็กลุ่มเกษตรกรนั่นคือสหกรณ์กองทุนสวนยางพาราแปรรูป ดงป่าเปือยจำกัดนะครับเพื่อให้สมาชิก ไปสร้างแหล่งน้ำในไร่นา นะครับซึ่งสมาชิกให้ความสนใจนะครับแล้วก็ให้สหกรณ์ดำเนินการขอกู้เงิน จำนวน 500,000 บาท เพื่อให้บริการกับสมาชิก จำนวน10รายนะครับเพื่อให้สมาชิกเนี่ย สามารถที่จะจัดหาแหล่งน้ำนะครับและอุปกรณ์เกี่ยวกับ การให้น้ำนะครับ แก่สมาชิกนะครับทั้งนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ตัวสมาชิกเองเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ จากโครงการตรงนี้ นะครับซึ่งโครงการตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะสิ้นสุดภายในเดือนสิงหาที่ถึงนี้นะครับก็คาดหวังว่านะครับตัวสมาชิกที่รับประโยชน์นั้นก็สามารถที่จะส่งคืนเงินกู้ได้นะครับ 100% เนื่องจากว่าเงินกองทุนตัวนี้เนี่ยนะครับ สามารถเอื้อประโยชน์ให้กับตัวสมาชิกได้เป็นอย่างดีซึ่งสมาชิกเนี่ยก็จะมีรายได้จากที่ว่า เอาเงินตัวนี้กู้ไปเนี่ยนะครับก็จะเอาเงินไปสร้างระบบน้ำเพื่อสร้างผลผลิตให้กับตัวเอง ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็คิดว่านะครับโครงการนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับสมาชิกจริงๆซึ่งท่านจะได้พบในโอกาสต่อไปคือว่าเราจะคุยกับตัวสมาชิกโดยตรงเพื่อรับประโยชน์ตัวนี้ว่าเขาได้ประโยชน์อย่างไรนะครับ
ครับ บ้านเฮานี่ก็เจอภัยแล้งเนาะก็แล้งก็แล้งโดนแล้วก็กับ กรรมการ ทั้งเก้าคนนี่ครับมันพากันไป ยืมเงินจากกรมส่งเสริมเพิ่นนะครับขาดแหล่งน้ำ แล้วก็มีโครงการกรมส่งเสริมนี่เพิ่น มา แนะนำให้เฮา ยืมเงิน ดอกเบี้ยราคาถูกนะครับก็ดลใจผมครับผมก็เข้ามาเป็น ประธานก็บ่โดนนะครับ ก็ได้มาเจอโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับก็เลยชวนสมาชิกกับขอบคุณที่กรมส่งเสริมที่เพิ่นให้เงินมาสนับสนุน 500,000 บาท ก็ได้เอามา ทำบ่อขุดสระเพื่อการเกษตรนะครับ แล้วก็อยากได้โครงการแบบนี้ดีๆ ตลอดไปนะครับ
ปีวังยาเนี่ยเจอไผ่แรงขนาดต้นบักเงาะที่เคยเป็นหมาก ต้นบักม่วงที่เคยเป็นหน่วย ก็ได้ย้อนกลับมาเป็นอยู่เดือนที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้ คือว่ามันแรงค่ะอีหลีครับ มันหลายสุดแรงหลายเทือนะ แล้วก็มา เบิ่งดูแลนี่ก็ โอ้เสือสิพานมาได้ก็เติบหนึ่ง ลงทุนแบบบ่แม่นหน่อยๆคือกัน แล้วก็บ่อป่าเฮาก็ได้เลี้ยงเอาปลาเอาหยังมาปล่อย ไว้หลายอย่างอยู่ ที่กู้เงินมากกะมาเพิ่มเติมคือบ่อตรงนี้ แต่ก่อนมันตื้นบัดนี้ก็มันลอกเฮ็ดทำไมให้มัน ได้ใช้น้ำหลายๆ ให้มันได้หดต้นทุเรียนของเฮาให้มันรอด นะครับ ที่ผ่านมาก็ได้เฮ็ดอยู่จริงๆครับ ขอขอบคุณที่เพิ่นมีโครงการของไอ้ดอกเบี้ยถูกๆ เพิ่นน่าจะมีมาให้อีกบ่เนาะ ขอบคุณหลายๆครับ ยังต้องการอยู่เด้อครับเด้อ
โครงการดังกล่าวได้สะท้อนให้เห็นถึงประโยชน์ของการรวมกลุ่มเป็นสหกรณ์นั่นก่อการสร้างโอกาส ให้สมาชิกเข้าถึงแหล่งเงินทุน และความช่วยเหลือเพื่อพัฒนาอาชีพเพิ่มรายได้ทั้งยังเป็นการสร้างความเข้มแข็ง ซึ่งจะนำพาสมาชิกไปสู่การประสบความสำเร็จในอาชีพเกษตรกรรมที่เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมและเกิดความยั่งยืน